สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ อาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลม กุมภ์มิถุนตุลนะคะ เป็นดวงความรักคนโสดประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ Happy Birthday กับชาวตุลทุกท่านด้วยนะคะ เวียนมาครบรอบวันเกิดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ชาวธาตุลมกุมภ์มิถุนตุลความรักของคนโสดของคุณนะคะ ขอดูพลังงานความรักก่อนนะคะ วันนี้มีไพ่ หวานๆนะคะ มาฝากนะคะ เอ่อ Romance and Love นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมด้วย สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยนะคะ อาจารย์แบ่งตามโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเกิดแบ่งตามแบบอื่นแล้วมาตรงนะคะ ก็เอาตามนั้นได้ เพราะตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ พลังงานคนโสด ชาวธาตุลม โอ้ พลังงานดีมากนะคะ ใบแรกคุณได้ Sparks ว้าว Keep the spark flying surprise each other with gestures of love โอ้โห มันดูเป็น ความรักที่คุณไป spark คุณไปเจอคนถูกใจ คุณไปปิ๊งกับใครสักคนหนึ่ง แล้วมันเหมือนกับ อารมณ์แบบ แรงเกินต้านมากๆนะคะ ถูกใจใช่เลยคนนี้มากๆนะคะ เจอเห็นหน้าแล้วแบบตัวชานะคะ สบตาแล้วไหวหวั่นใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากๆนะคะ เต้นจนจะออกมานอกหน้าอกอยู่แล้วนะคะ อื้อหือ คุณรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนอะไรบางอย่าง เมื่อคุณได้เจอกันกับเขา ให้ได้เห็นโปรไฟล์ของเขานะคะ หรือว่าได้สัมผัสอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เห็นหน้าเขา เห็นรูปเขา ได้ยินเสียงเขาอะไรบางอย่างนะคะ หรือเห็นเงาเขาแวบๆนะคะ มันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า คุณ ได้เจอกับใครที่มีพลังดึงดูดคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ อื้อหือ แถมพอเจอแล้ว อดคิดถึงเขาไม่ได้นะคะ ตามหาข้อมูล อยากรู้จักมากๆนะคะ หรือถ้ามีคนแนะนำให้คุณได้รู้จักกับเขา คุณก็รู้สึกว่า อยากพยายามที่จะ Keep in touch นะคะ อยากรู้จักเขาให้มากขึ้น รักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดียิ่งขึ้น นะคะ เจอคนถูกใจใช่เลยนะคะ ชาวธาตุลม Dreams Look to your dreams they hold all the answers you seek หรือคนนี้คือคนที่เป็นคำตอบนะคะ คนในฝันของคุณ คนที่คุณเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับรอคอยเขามาตลอดหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุลมถึงกับละเมอเพ้อพกนะคะ แถมเก็บเอาเขาไปฝันด้วยนะคะ หรือบางคนเจอครั้งแรกเหมือนกับคุ้นเคยมากๆนะคะ เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเคย ฝันเห็นคนลักษณะแบบนี้เงาหลังแบบนี้นะคะ มันมีความรู้สึกพิเศษมากๆอะไรบางอย่างนะ ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ หรือทำให้คุณฝันไปไกลมากๆนะคะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ ไม่มีสมาธิทำงานแล้วหรือเปล่า Gifts นะคะ Love greatest gift is the ability to truly understand one another แสดงว่า ชาวธาตุลมนะคะ คุณอาจจะเป็นสายเปย์นะ ถูกใจใช่เลย ส่งดอกไม้ ส่งของขวัญ ส่งขนม ส่งอะไรไปให้ ส่งสติกเกอร์ เอ่อ ไลน์ ส่งอะไรนะ สติกเกอร์ใน TikTok ในอะไรไปให้หรือเปล่า หรือคุณอาจจะเจอเขาตอนไลฟ์สดในอะไรหรือเปล่า หรือว่าตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ เขามาเปย์คุณก็ได้ เขามาส่งเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะไปอธิษฐานขอมา แล้วคุณรู้สึกว่า โอ้โห คนคนนี้แหละ เป็นของขวัญจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งมาให้คุณได้รู้จักกับเขา แล้วคุณรู้สึกว่าถูกใจมากๆ <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ ว่าพลังงานคือมันสวยงามมากๆนะคะ อืม ชาวธาตุลม โอ้ จะบังไฟอ่ะ ไม่เป็นไรนะอาจารย์ว่าเอาออกก่อน เพราะว่ามันบังไฟอ่ะ เดี๋ยวมันจะดูมืดๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวนะคะ ของชาวธาตุลม อ่า ชาวธาตุลมนะ พูดผิดหรือเปล่า ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ จากไพ่ทาโร่นะคะ ดูเรื่องราวความรักคนโสดก่อนนะ โอ้โห ใบแรกนี่คือ Wheel of Fortune ค่ะ เป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ เป็นพลังงานของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหวี่ยงเขาให้ได้มาพบกับคุณนะคะ แล้วเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณได้เจอกันกับเขานะคะ มันเหมือนปาฏิหาริย์มากๆ มันมหัศจรรย์มากๆ เป็นเป็นโมเมนต์ของความพิเศษสุดๆนะคะ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ได้นะคะ Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ อาจจะเป็น right time ที่ทำให้ชาวธาตุลมคุณได้เจอกันกับเขานะคะ หรือเจอตามคำอธิษฐานขอนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ คุณจะได้เจอกับเขาและนี่อาจจะเป็นเวลาของคุณแล้วนะคะ เวลาของคุณสองคนที่จะได้มาพบกันจริงๆนะคะ อาจจะรอคอยกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว อืม อาจจะคาดกันไปคาดกันมาหลายภพชาติจริงๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณควรจะได้พบได้เจอเขาแต่ว่าคาดแคล้วนะคะ กันไปหลายครั้งหลายรอบนะคะ แต่ตอนนี้วนมาเจอกันนะคะ มีไพ่ของห้าไม้เท้าเหมือนคุณรู้สึกว่าเขาเป็นใครนะ ทำไมเขาถึงแบบมีอิทธิพลกับคุณได้มากขนาดนี้ โอ้โห มีอิทธิพลมากจริงๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยอ่ะ เจอครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยนะคะ บางคนเป็นรักแรกพบเลยนะคะ เป็น love at first sight เลยนะคะ พลังงานชาวธาตุลม อืม ดูสิ เป็นพลังงานที่ Wheel of Fortune ก็มานะคะ หนึ่งถ้วยก็มา โอ้โห มันว้าวมากนะคะ สามเหรียญด้วย เหมือนมันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเหมือนกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความรู้ความสามารถที่เหมาะสมนะคะ หรือคุณกับเขาก็อาจจะเป็นสายนักธุรกิจ สายคนที่ขยันทำมาหากิน ทำงานหาเงินเก่งมากๆ เหมือนกันก็ได้นะคะ หรือเจอกันด้วย เอ่อ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจอะไรบางอย่างที่ทำให้ได้มาเจอกันก็ได้นะคะ Temperance นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่า Temperance จะมาพร้อมกับอะไร จริงๆไพ่นี้น่า น่ารักนะคะ จะลืมน้องไม่นานแล้ว เจ็ดถ้วยค่ะ วันนี้พอดีไปลื้อๆนะคะ ไพ่แล้วก็เอ้า อันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้ว เอามานะคะ ไพ่น้องน่าจะเป็นน้องนกหรือเปล่า จำจำไม่ได้นะคะ เจ็ดไม้เท้า มันจะมี อ๋อ เดี๋ยวเผื่อมีคนอยากรู้นะคะ ไว้ เอ่อ ซากีใช่ไหม ทาโร่นะคะ อ่ะ นี้เรามาดูกันต่อนะคะ บางทีอาจารย์ก็ลืมนะ จำชื่อไม่ได้จริงๆมันเยอะมากนะคะ ใครที่ถามไพ่ชื่อนู้นชื่อ เอ่อ อันชุดนู้นชุดนี้ชื่ออะไร บางทีเป็นคลิปเก่าแล้วอาจารย์ก็แบบ คือจำไม่ได้แล้วว่า แล้วตอนนี้อยู่ไหนหา หาให้ไม่เจอนะคะ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า หกร้อยนะคะ ห้าหกร้อยชุดนะคะ อู้เลเวอร์ทำไมไพ่ความรักมาเต็มเลยนะคะ อ่ะ มาดูซิพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ โอ้โห เจ็ดถ้วยนะคะ มาพร้อมกับ Temperance นะคะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะ ชาวธาตุลม จะรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ็ดถ้วย คุณเคยคิดถึงฝันถึงเขานะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับ เอ่อ เคยคิดไว้แล้วนะคะ ล็อกเป้าไว้แล้วว่าเราอ่ะจะได้เป็นแฟนหรืออาจจะใช้ชีวิตคู่แต่งงานกับคนที่หน้าตาลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็เข้ามาแบบ เอ่อ ปุบปับฉับพลันเข้ามาแบบกระทันหันมากๆนะคะ หรือบางทีคุณเป็นคนโสดที่ค่อนข้าง โฟกัสกับเรื่องการงานการเงินมากๆนะคะ ฝันถึงความสำเร็จมากๆ แล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีนึงนะคะ คุณก็เลยไปทุ่มเทกับเรื่องงานมากๆ แต่ว่าพอเจอคนนี้เขาเป็นคนที่ใช่มากๆสำหรับคุณนะคะ ทำให้ คุณรู้สึกว่า คุณจะไม่ปล่อยตัวเองให้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วนะคะ The Moon นะคะ เจ็ดไม้เท้า คุณ พยายามที่จะก้าวข้ามความกังวล ความคิดมาก ความหมองหม่นอะไร หรือความรักที่คุณถูกทำร้ายมาในอดีตนะคะ เพื่อมุ่งทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ The Lovers ตรงนี้ เหมือนรักมากเลยนะคะ ชาวธาตุลม อืม มันเป็นอารมณ์ของความรักที่อยากพัฒนาต่อนะคะ อยากเดินหน้าต่อ หรือมันแบบรอคอยมานานแล้ว มัน ไม่ ไม่เจอคนที่ใช่สักที แล้วพอมาเจอคนที่ใช่เนี่ย เหมือนคุณรู้สึกว่า มันไม่อยากพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะคะ มันอยากเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ขออภัยนะ เสียงหาย ทีนี้ Temperance นะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูขึ้นมานะคะ The Moon เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะคะ Lovers เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่เข้ามานะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ ถ้าเขาเป็น Lovers เราอาจจะตรงกับลักษณะนะคะ ที่คุณอาจจะเคยคิดฝันเอาไว้จริงๆนะคะ Wheel of Fortune กับ Lovers ตรงนี้นะคะ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่มีพลังดึงดูดมหาศาลมากๆนะคะ อืม เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณเจอคนที่ไม่ใช่ความรักที่ทำร้ายคุณนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะ ได้รับ คนดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของคุณแล้วนะคะ มาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณแล้วก็ได้นะคะ ขอดูบทสรุปของความรักคนโสดชาวธาตุลมนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ เป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณมากๆนะคะ อาจจะน้อยกว่ามากๆเลยก็ได้ สามไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ของเก้าดาบค่ะ มีไพ่ของเดทค่ะ และหกเหรียญค่ะ ค่ะ มีเดทขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้นะคะ เออ ทีเนี้ยมันอาจจะแปลได้อีกความหมายหนึ่งนะคะว่า คนคนนี้เขาอาจจะเป็นเดทก็คือความรักครั้งเก่า แต่เด็กถือถ้วยคือความรักครั้งเก่าสมัยคุณวัยเด็กวัยรุ่นวัยใส มากๆนะคะ แล้วแยกย้ายกันไปแล้วได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นปาฏิหาริย์มากๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณได้กลับมาเจอกันกับเขานะคะ และแต่คราวนี้ดูสิ สามไม้เท้าอ่ะมันเป็นอะไรที่คุณสองคนอาจจะพร้อมแล้วนะคะหรือว่าในหนึ่งเนี่ย คุณสองคนน่ะไปเจอนะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเจอความรักที่มัน ไม่สมหวังแล้วต้องจบกับความรักนะคะแล้วถึงได้กลับมาเจอคุณกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอารมณ์แบบนี้นะคะอืม ทีเนี้ยหกเหรียญนะคะ หกเหรียญนี่คือ เรื่องของการให้นะคะให้โอกาสเปิดใจให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ก้าวดาบอะอาจจะยังวิตกกังวลกับการที่จะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่หรือว่าคือเดทก็คือเพิ่งจบมาแบบเจ็บๆก็ได้นะคะเพราะนั้นพอมาเจอกันเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาในการที่แบบค่อยๆเปิดใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งคือให้เวลานะ เหมือนกับยอมทุกอย่างมันเป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขอะนะคะขออย่างเดียวขอให้แบบว่า อย่าปิด ปิดกั้นกับความสัมพันธ์นี้ขอให้พัฒนากันไปต่อเพราะว่าเหมือนกับมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักมากนะคะรักไม่ไหวแล้วนะคะหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มมากๆนะคะ เด็กถือดาบนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองนะคะเด็กถือดาบกับเด็กถือถ้วยหรือบางคู่เป็นความรักที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วหรือเปล่า เดอะซันนะคะ หนึ่งไม้เท้าว้าวพลังงาน โอ้ยขออภัยอาจารย์ ท้องจะร้องทำไม The Hermit นะคะ โอ้โหไพ่สวยงามมากหกไม้เท้าไพ่แห่งชัยชนะนะคะ Victory Card ปิดท้ายด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะเนี่ย The Sun นะคะ อืม แสดงว่า ถ้ากรณีที่ไม่ใช่เจอกันเป็นครั้งแรกแต่ เป็นคนเก่าที่ได้วนกลับมาเจอกันจริงๆนะคะแสดงว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆนะคะ The Sun นะคะ เป็นคู่บุญบารมีของกันและกันแต่มันต้องผ่านนะคะเดทก็คือ การเรียนรู้ความผิดหวังหรือไปชดใช้หนี้กรรมให้กับคู่ที่เป็นคู่ผ่านเป็นคู่เวรคู่กรรมมาก่อนนะคะถึงจะได้กลับมาเป็นคู่บุญบารมีของกันและกันถึงจะได้กลับมาเจอคู่ที่ใช่ ตัวจริงที่ใช่ในที่สุดนะคะคนนี้เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะหรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณสองคนอาจจะปิ๊งปังกันตั้งแต่สมัยวัยเด็กแล้วก็ยังมีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรเดีย เอ่ออารมณ์ร้อนนะคะยังไม่เข้าใจชีวิตยังไม่รู้จักปรับตัวเข้าหากันแต่ตอนนี้ Hermit คือต่างฝ่ายต่างโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีศีลเสมอกันมากขึ้นนะคะก็เลยทำให้การที่คุณสองคนกลับมาเจอกันครั้งนี้หกไม้เท้ามันคือ พลังงานของหกไม้เท้ากับ The Sun น่ะ ช่วงเวลาที่เป็น right time ใช่ที่สุดสำหรับคุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเจอ เจอกันเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การมั่นหมายแต่งงานนะคะ The Sun ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้ากรณีที่คุณสองคนเพิ่งเจอกันครั้งแรกมันจะมีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆนะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับพยายามเข้ามาฮีลใจนะคะ ฝ่ายที่จบกับความสัมพันธ์ไปอย่างเจ็บๆนะคะ เป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขมากๆนะคะ เป็นความรักที่พร้อมเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ปกป้องดูแลนะคะ อืม เหมือนคุณจะได้เจอกับคนที่แสนดี คนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ The Hermit ต่อให้เขามีความเป็นเด็ก เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะ ต่ออายุน้อยก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือถ้าเกิดเขาอายุเยอะแต่ว่าเขาก็สามารถลดวัยให้กระชุ่มกระชวยนะคะ กลับมาเป็นวัยเดียวกันกับคุณได้นะคะ แล้วในที่สุดอะความรักระหว่างคุณสองคนเนี่ยจะรู้สึกว่า มันเจอคนที่ใช่ มันเจอคนที่ถูกใจมากๆนะคะ นับแต่เนี้ยก็คือมันเป็นไพ่ของชัยชนะ มันจะปรับจูนเข้าหากันได้ มันจะจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ ไปสู่เป้าหมายที่ เป็นการก่อร่างสร้างครอบครัวด้วยกันในอนาคตในที่สุดนะคะ พลังงานของ The Sun นะคะ ชาวธาตุลม ว้าว พลังงานดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าฝั่งของเขาเนี่ยเป็นอะไรยังไงมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ มีไพ่ของแปดดาบค่ะ แฮงแมนค่ะ คนนี้อาจจะเคยเจ็บปวดกับความรักมา แล้วก็อยู่เป็นโสดมานานนะคะ หรือว่าแปดดาบอะมันไม่เจอคนที่ใช่มานานแล้วนะคะ แฮงแมน เขาเป็นคนเลือกเยอะก็ได้นะ <laughs> หรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันก็ได้นะคะ เก้าเหรียญ แต่เขาเป็นคนโสดที่ดูดีนะ เก้าเหรียญรู้จักดูแลตัวเอง support นะคะ หรือเป็นคนที่แบบสวยหล่อมากๆนะคะ Hierophant ค่ะ เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ คนนี้น่าจะเหมือนกับว่าอาจจะโสดมานานนะคะ แล้วก็ ครองตัวเป็นโสด เพราะว่าชอบ ชอบอยู่เป็นโลกส่วนตัวของตัวเอง ชอบมีเวลาค้นคว้าในสิ่งที่ตัวเองสนใจศึกษาใฝ่หาความรู้นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด หรือเป็นคนที่เป็นระดับของคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นนะคะ ครูบาอาจารย์เป็น ซี อี โอ เป็นหัวหน้าผู้บริหารได้หมดนะคะ เพราะว่า Hierophant นี้เป็นไพ่ของพระสังฆราช แล้วมันมาพร้อมกับเก้าเหรียญน่ะ เป็นคนโสดที่ดูดีอ่ะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่ เอ่อ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือนะคะ มีความรู้สามารถ เอ่อ สอนให้คำแนะนำคุณได้ดีมากๆนะคะ ชาวธาตุลม Strength นะคะ เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็อาจจะเป็นคนโสดที่น่าอิจฉามากๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเขา มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วเขาก็ดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะ รวมถึงอาจจะมีเก้าเหรียญหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ไฮโดรแฟนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากๆนะคะ ระดับหัวหน้าระดับผู้บริหารก็ได้ มีไพ่ของสองดาบนะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ของ อัศวินเหรียญ ชาวธาตุดินได้เลยนะคะ มังกรพฤษภกัน สิบเหรียญค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวหรือว่าทำธุรกิจของครอบครัวหรือทำธุรกิจเลี้ยงตัวเองนะคะ อยู่กับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือทำงานอยู่กับบ้านก็ได้ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ ค่ะ ทีเนี้ยพลังงานตรงนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะรับผิดชอบดูแลครอบครัวของเขาหรือเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ ถามว่าเขาเจอคุณเนี่ยเขาปิ๊งไหมเขาปิ๊งนะคะหนึ่งถ้วยอะนะคะ อาจเป็นรักครั้งแรกของกันและกันหรือว่าเป็น รักแรกพบก็ได้นะคะ เพียงแต่เขาอาจจะยังมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง ที่อาจจะไม่กล้าเอ่ยนะคะ ไม่มีความอาย มีความไม่กล้าเปิดเผยความในใจหรือเปล่า เพราะว่า ไพ่ความรักมันขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วย แต่ว่ามันมีไพ่ของเก้าไม้เท้าอยู่ อืม ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกันต่อ Temperance นะคะ เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีธนู หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ถ้าไม่สนิทก็คือ ไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าคุยหรือเปล่านะคะ นิ่งๆหรือเปล่า Temperance แล้วก็สิบไม้เท้านะคะ หรือเป็นคนขี้กลัวขี้กังวลหรือเปล่าคนคนนี้นะคะ หกถ้วย แต่เหมือนกับว่าพอชาวธาตุลมนะคะ คุณแบบ ไม่ใช่หก อ่า หกถ้วยนะคะ คุณเริ่ม เอ่อ สนิทกับเขา พูดคุยกับเขามากขึ้นนะคะ มันกลายเป็นว่าคุณช่วยทลายกำแพงนะคะ สิบไม้เท้า โอ้โห เต็มสิบได้สิบเลยนะคะ กำแพงอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะขัดเขินนะคะ ไม่กล้าพูดความในใจ นะคะ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปนะ Temperance นะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากคนที่นิ่งๆ ไม่เล่น ไม่ ไม่หือ ไม่อือ ไม่กล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริงอะนะคะ มาเป็นพลังงานของหกถ้วยก็คือการกล้าแสดงออกทางความรักนะคะ มีแอล มีแซว มีมุ้งมิ้ง มีอะไรใส่คุณมากขึ้นนะคะ คนนี้ หกถ้วยอาจจะเป็นพลังงานของความรักต่างวัยก็ได้นะคะ ต่างวัย ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา แต่ว่า หกถ้วยมันเป็นความรักที่เหมือนกับรอคอยอะนะ คนคนนี้อาจจะผิดหวังกับความรักมาเยอะแล้ว แล้วก็รอคอยใครสักคนที่ใช่ ใครสักคนที่เข้ามาเปิดใจเขา มาเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำมาของเขานะคะ แล้วคุณก็คือคนนั้นก็ได้นะคะ หกถ้วย อืม พลังงานดีนะ ฉันว่านะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับเจอกันครั้งแรกๆนะ ฉันว่ามันอาจจะต้องมีแบบ ทลายอะไรอะ ภูเขาน้ำแข็งอะ <laughs> นะคะ นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น อ่ะ มาดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลม High Priestess ค่ะ โอ้โห The Fool นะคะ ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ น่าจะเป็นความรู้สึกของชาวธาตุลมเองเลยนะคะ ราชาเหรียญค่ะ ห้าดาบค่ะ Judgment ค่ะ เด็กถือถ้วย ว้าว สิบถ้วยค่ะ โอ้โห พลังงาน อาจารย์ว่าชาวธาตุลมเองนะคะเนี่ย ในความรู้สึกของคุณเองเนี่ย ความเป็น High Priestess อะ The Fool อะนะคะ เหมือนคุณ คุณรู้สึกว่ามันปลดล็อกกับอะไรบางอย่างนะคะ ตอนแรกที่คุณเจอเขา คุณอาจจะกล้าๆกลัวๆนะคะ แอบเก็บซ่อนความรู้สึก แต่เหมือนกับว่า พอคุณได้ เรียนรู้ได้ทำความรู้จักเขาอะ มันทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ เขาเองเนี่ยอาจเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วเขาเป็นคนที่ น่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นคนสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จมามากๆก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับมันมีช่องว่างอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนแรกคุณกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าหาเขา หรือเขารวยกว่าคุณมากๆ ก็เป็นระดับผู้บริหารระดับเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ แต่พอเอาเข้าจริงนะเนี่ย Judgment น่ะ คุณสองคนน่ะ เป็นคู่กันนะคะ Wheel of Fortune น่ะนะคะ มันก็เลยทำให้ต่อให้มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่คิดที่จะถอย แต่มันก็ถอยไม่ได้นะคะ มันกลายเป็นว่า เด็กถือถ้วยนะคะ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเขามากๆนะคะ อยาก รู้เรื่องราวของเขา อยากรับฟังนะคะ อยากดูแลนะ เด็กถือถ้วยอยาก อยากเอาใจ อยากทำให้เขามีความสุขอะนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ อืม แล้วคนคนนี้ดูสิ คุณค่อนข้างคาดหวังกับเขาค่อนข้างสูงนะคะ ว่าเขาคือคนที่มาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตของคุณนะคะ คนโสด เขาคือคนที่อยากมั่นหมายแต่งงานด้วยอ่ะ โอ้โห คุณชาวธาตุลมบางคนอาจเป็นคนที่รักคนยากมากๆนะคะ แล้วกว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจเนี่ย มันไม่ง่ายเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะรอมาทั้งชีวิตแล้วก็ได้นะคะ แล้วพอมาได้เจอเหมือนกับ คุณตื่นออกจากการหลับไหลนานแสนนานเลยนะ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นแบบ โลงของแฟรงเกนสไตน์ก็ได้นะคะ เออโลงของท่านเคาน์แดคูล่าก็ได้นะคะ ที่แบบ รอคอยมานานแสนนานแล้วนะคะ เพิ่งมาเจอคนถูกใจ เพิ่งมีข่าวดีเข้ามานะคะ คนที่คุณรู้สึกว่านี่แหละ คือคนที่อยากมั่นหมายแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากร่วมชีวิตไปด้วยกันนะคะ คือเขาคนนั้นนะคะ เพราะนั้นในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการได้พบกับใครสักคนที่ถูกใจมากๆ และกำลังจะได้เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกำลัง in love ไปด้วยกันนะคะ ใครที่ คือความรักมันไม่ค่อยได้สมหวังนะคะ จะว่าน่าจะมีเกณฑ์ได้เจอความรักที่สมหวังสักทีหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลม แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เอ่อกด Super Thanks เข้ามาได้นะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนในทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ